สวัสดีครับอยู่กับช่อง uj gameing นะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ อภิมหาศึกประลอง สุดยอดเจ้าแมลงแห่ง Arataki นะครับ ก็ quest เบื้องต้นก็คือ เราไปคุยกับคุณแคทเธอรีนที่เมืองอินาซึมะนะครับ ก็ได้เจอกับอิโตะเนาะ อิโตะ ได้ถูกประลองจากเด็กที่ชื่อแม่ทัพคนหนึ่ง นะครับ ก็เลย คิดที่จะ จัดตั้งการแข่งนี้ขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นเราก็เดินผ่านไปพอดีเนาะ อิโตะก็เลยชวนเรามาสถานที่แห่งนี้
お日様が出たら日光浴。お月様が出たら月光浴。
ซึ่งการจัดงานเนี่ยต้องไปขอสำนักเทริวก่อนถึงจะทำได้นะครับ เรากับอิโตะก็ไปขอสำนักเทริวมา แล้วก็เกาะก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างห่างไกลเนาะ คืออิโตะเนี่ยไปแข่งแล้วก็แพ้มา เขาก็เลยชวนเรามาแข่ง เพื่อที่จะเอาชนะเจ้าพวกเด็กนั้นนะครับ โอเค ไป
悪くねえ。守るとアキラが用意した物資も。
โอเค
立派な度胸じゃね。
เวทีสร้างเสร็จแล้ว
ダチコ。まさかこんなとこでも才能を見せてくれるとはな。
เพื่อนรักของฉันไม่คิดว่าเธอจะมีความสามารถด้านนี้ด้วยนะ
これに俺様の素晴らしい宣伝が回されば
พอรวมเข้ากับภาพมอเตอร์อัสงาที่
最高の雰囲気を演出できる。
ของชายคนนี้แล้วบรรยากาศ ไปได้ดีเลย
旅人の腕はさすが。
でも、ここって稲妻
อยู่ห่างจากตัวเมืองไปหน่อยนะจะมีคนมาดูจริงเหรอ
城から離れすぎじゃないか？
問題ない問題ない。
สักหายห่วงน่ะ
俺様の知名度をもってすれば
ชื่อเสียงของชายคนนี้แล้ว
きっと大勢の人が来るに。
ยังจะกลัวจะไม่มีใครมาดูอีกเลย
姿の彩り祭の時には
ได้ยินมาว่าตลอดเทศกาลอิโรโดริก็จัดงานประลองประชันดาบกันที่นี่
ここで剣術の試合が行われたって聞いたぜ。さて次はお前らに俺様が鍛えた天下無敵の
แต่ก่อนนี้ต้องได้เวลาโชว์ แดงเรืองฤทธิ์ไม้หนึ่ง
鬼カブトムシ赤紅一生を見せてやる。
おお、本当に赤色のオニカブトムシだ。かっこ牛使い野郎、案外頑張ってたんだな。も
กวางสีแดงเว้ย ไปหา นี้มาจากไหนเหรอ
っと近くで見てもいいか？
คอยดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
好きに見てくれていいぜ。満足するまでな。
ตามสบาย ดูให้เต็มตาแต่ว่าจะไม่มีทางบอกเคล็ดลับการเลี้ยงดู
ただし俺様が赤紅一生どうやって育てたのか、
แดงเรืองฤทธิ์ไม้หนึ่งให้พวกเธอหรอก
その秘密は。
あれ？
ทำไมได้กลิ่นคุ้นๆนะกลิ่นเหมือนแยมเลย
なんか嗅いだことある香りがする。
気のせいだろ。
อย่าบอกนะว่าเอาแยมมาทาตัวด้วย
きっと腹を空かしてるからじゃねえか。
เธอต้องรู้สึกแปลกไปเองแง่เธอคงหิวหรือมั้ง
そういえば親分、
จะว่าไปแล้วลูกพี่ยังไม่ได้ท้าฉัน
威嚇塗装の保護膜をまだ塗ってないんじゃないか。
นั่นไงว่าแล้ว
雨が降ったら
ยังไม่ได้ท้าให้เกือบ
9000モラで買った輸入品のジャムが
ป้องกันให้กับจุดเกาะสุดแกร่งเลยเห็นไหมนะ
無駄になっちまう。
ถ้าเกิดฝนตก เข้าเงิน 9,000 โมล่าที่เราเสียไปกับแยมนั่นไง
心配いらねえって。
ไม่มีปัญหาหรอก การแข่งคราวนี้น่ะยังไม่ทันเริ่มเลย
荒滝極意堂々虫相撲大試合は
ยังพอมีราคาเครื่องป้องกัน
まだ始まってね。お前らはまずチラシを準備して、
พวกนายไปเตรียมใบปลิวกันก่อน
客がしっかり入るよう呼び込みをしてこい。俺様は
จะได้ดึงดูดคนดูมาเยอะๆ ส่วน
ダチコーとチビスケが慣れるまで
ไอ้นี่ไง
ここで指導してる。
ไอ้แม่ทัพที่ว่า
そんで一緒に飯を食って
จากนั้น <coughs> พวกเราจะไปกินข้าวฉลองกันสักมื้อ
祝おうじゃねえか。はあ、
มีเรื่องต้องถามตั้งเยอะตั้งแยะ
こんなに働くなんて。
へえ、
นี่ไงแม่ทัพฮานาคาโดะ
お前ら結構気合入ってるんだな。
กับมรดกของพวกนายดูใหญ่ดีนี่
出た、花門玉将。
โผล่มาแล้ว
そんなバカな。
นายรู้จักที่นี่ได้ยังไง
どうして。
真剣虫相撲大棋王
ราชายอดเซียนประลองแมลงนายคงไม่ได้ลืมนี้ไปแล้วใช่ไหม
忘れたのかい？虫相撲の強者たちは惹かれ合うんだ。
พวกแข็งแกร่งในวงการประลองแมลงสามารถสัมผัสได้ถึง
前回もそうだっただろ。
อะไรเนี่ย มาเบียวอะไรตรงนี้เนี่ย
まさか
หรือว่านายจะบอกว่ายังไม่รู้ว่าข้อ
俺たちとどう戦えばいいかわからず慌てて準備してたなんてことないよな。
ควรต่อกรกับเรายังไงดี ตอนนี้ก็เลยกำลังเตรียมตัวอย่างลุยลุกลน
何バカなこと言ってんだ。
ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหม
俺様は
ตอนที่ยังไม่ได้รุ่นรนที่จะเป็นหนึ่งโอนิคาบุโตะของฉันจะซ่อนกลิ่นอาย
鬼カブトムシと心を通わせてない時は、つわものの気配をただ単に
โอ้ย ฉันแค่ประเมินความสามารถในการ
お前の洞察力を下に見てただけだ。
ตะแกรงของนายต่ำไป
あ、こいつが牛使い野郎を任したやつだな。
เขานะคือคนที่คนอิโตะเหรอ ดูยังไงก็เป็นเด็กน้อยนี่นะ
見た、なんか言葉遣いが独特だな。
วิธีการพูดของเขามีเอกลักษณ์ชะมัด
この感じ。
花門玉将、
แม่ทัพฮานาคาโดะ
ここまで来れたのは褒めてやる。
เก่งไม่เบาเลยนะที่ตามมาถึงที่นี่
この真剣虫相撲大棋王も
คนข้าเคยกาลา ให้ราชายอดเซียนประลองแมลง
本気を出す甲斐がありそうだ。
อย่างฉันเอาจริงขึ้นมาหน่อย
だがすぐに後悔することになんぜ。
นายต้องเสียใจในไม่ช้าเพราะการทำคราวนี้
おめえらの無謀な行動は
ของพวกนาย
自ら頭を差し出して
มันหุนหันพลันแล่นสิ้นดี
殴ってみろと言ってるみてえなもんだからな。
มันก็เหมือนกับยื่นหน้าไม้ต่อยนั่นแหละ
ほう、かなり自信が。しょっぱなから任してもつまらないし、
มั่นใจดิ หาก
まずは部下が相手しよう。
เขาไม่แพ้ตั้งแต่แรกแล้วก็ คงหมดความสนุกเป็นแน่ งั้นส่งลูกน้องไปก่อน ไอเด็กนี่ลูกน้อง
はっ、子分、それじゃあ
งั้นฝั่งเราก็ส่ง
俺様は空飛ぶチビ。
ลาเวนเดอร์เมลอนแคะ ก็คือไพมอนนั่นแหละ
おっと待てよ、空飛ぶちびすけは、よし、空をかける
งั้นก็ส่งลาเวนเดอร์
白鉄ちびすけ、
เมลอน
お前があいつを懲らしめてやれ。
เหล็กกล้าทะลวงฟ้า ชื่ออะไรของมึงเนี่ย
え、なんでオイラが？
親分、もうこいつらと対決するのか？
แข่งตอนนี้เลยเหรอ
まだ試合の宣伝もできてないし、
ยังไม่ได้โปรโมทการแข่งเลยนะ
親分の親友と。
ちそうだった。
แต่เจ้าเด็ก
だが売られた喧嘩だ。
กระลงโป้งมาหาถึงที่ ฉันคนนี้
俺様がひるむわけにもいかねえ。
เป็นเต่าหัวหดในกระดองได้ยังไง
宣伝なんざ。虫相撲のコツは俺様が
ส่วนเทคนิคการประลองเดี๋ยวค่อยชี้แนะตอนสู้เหรอ
横から空飛ぶちびすけ。いや、
ひどいぞ。まだ始ま。
白鉄ちびすけ、荒滝。それにお前に先陣を任せたのは
การให้ออกศึกคนแรกก็เป็นกลยุทธ์ที่ฉันนั่งคิดนอนคิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ
俺様が考えに考えた戦略だ。この戦略の我が陣営のお前には確かに才能がある。だが実戦の経験をそんなヘナチョコを先に行かせて、あっちの名人が活躍する場を一人分削れるならこっちのもんだ。
ส่งนักประลองแมลง โง่ ไปออกสนามรบ ก็จะทำให้ฝีมือดีอย่างนั้นเสียพื้นที่การแสดงฝีมือแบบนี้พวกเราก็ได้กำไรเห็น
でもそれだとお前が後であいつらの親分の
แต่ถ้าตามหลักดีแล้วแล้วก็
花門玉将と勝負することになるよな。
คุณจะไปประชันฝีมือกับแม่ทัพของพวกเขาโดยตรงนี่นางั้นก็แปลว่าคุณก็อ่อนด้อยที่สุดในฝ่ายเราใช่ไหม
つまりお前がこっちの最弱ってことにならないか？
ちょっと待て、そうなるのか？
เดี๋ยวนะเป็นงั้นเหรอ
うるせえ！
เข้าตัวเรามาไล่โตะ
俺様の戦略が
ฉันไม่เคยบอกซะหน่อยว่าจะใช้
さっきの物語と全く同じだなんて
แผนแบบนี้
言ってねえだろ。
ทุกครั้ง
わかったわかった。いけ、よく見てろよ。おいらが。
เอาเหอะมา เทคนิคการเล่น กดปุ่มไปข้างหน้าทำให้คาบุโตะ ใช้กำลังกายเล็กน้อยขึ้นที่ไปข้างหน้า เป็นอิฐครึ่งก้อน เพื่อเข้าใกล้ศัตรู กดปุ่มเคลื่อนที่ค้างไว้ทำให้คาบุโตะชาร์จพลังงาน ก็ใช้เวลากันค่อนข้างมากในการพุ่งตัวไปข้างหน้า จะทำให้เกิดความเสียหาย เมื่อชาร์จจนเต็มจะพุ่งตัวไปถึง2ก้อน เมื่อสิ้นสุดการพุ่งตัวหากคาบุโตะอยู่ในตำแหน่งของศัตรูพอดี ก็จะเกิดการโจมตีทะลวงออกมา1ครั้ง ในเวลาการชาร์จ จะเป็นตัวกำหนดระยะตัวของพุ่งอ๋อ คือชาร์จนานก็คือยิ่งพุ่งไกลใช่ไหม การกดปุ่มถอยหลังจะใช้กำลังกายประมาณหนึ่งทำให้คาบุโตะถอยหลัง อีก1ก้อนเพื่อหลบการโจมตี อันนี้สามารถ cancel ได้ โอเคมาคุยกับอันนี้ กดผิดอีกอ่ะ
なんとも平凡な相手だ。
ถ้าเป็นคู่ต่อสู้ธรรมดาจริงๆโอนิคาบุโตะ
戦わせるオニカブトムシもただ派手というだけ。
ก็สีสันจัดจ้าน
浅はかだね。外見なんて所詮は無意味なものなのに。
รูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นยังไงก็ช่างสิ่งสำคัญที่สุดคือโอนิคาบุโตะคือประสิทธิภาพ
オニカブトムシで一番大事なのはその能力で、故に虫相撲の人生を歩む上で大事なのは
เพราะงั้นบอกกันเลยว่าในสายตาของการเลือกโอนิคาบุโตะ
オニカブトムシを選び抜く目。
จะตัดสิน ช่วยชีวิตของการประลองแมลงไงล่ะ
それに尽きる。
どんな理屈だよ。
ทฤษฎีพิลึกอะไรล่ะนั่นขนาดฉันยังรู้เลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือผลงานการต่อสู้จริงมากกว่า
一番大事なのは実戦で活躍できるかだろ。もし
そうだ、ちびすけの言う通りだ。
นั่นสินะ ลาเวนเดอร์เมลอน
実戦で活躍できねえきゃ
ขนาดยังสู้ไม่เป็น
能力もへったくれもねえだろ。
มาห้ามเรื่องประสิทธิภาพบ้าบออะไรกัน
いいか、白鉄ちびすけ、
อืม
相手の鬼カブトムシの動きを観察するんだ。
แน่วางแผนแล้วเว้ย เธอต้องสังเกตการเคลื่อนไหวของคาบุโตะฝ่ายตรงข้ามและสั่งโอนิคาบุโตะของเราโจมตีให้ทันท่วงที
そしてこっちの鬼カブトムシに攻撃を回避させて、相手の隙をついて
หลังจากนั้นก็หาช่องโหว่ทำการโจมตี
一気に攻撃を仕掛けろ。攻撃の範囲内に入ったら
เขาแค่เข้าในเขตการโจมตี
赤紅師匠は相手に強力な一撃を与える。
ก็จะทำการโจมตีอีกฝ่ายอย่างรุนแรง
つまり相手が攻撃してきた。
โอเค
なんだ、簡単そうじゃんか。よーし、やってみるぞ。
อืม
付け焼き場で虫相撲の技を覚えるなんて。 <laughs> 無駄話はここまでにしよう。
ก็มาดิ แตะหนึ่งครั้งเดินหน้า อันนี้ถอยหลัง แตะค้าง อ๋อ ชน โอ้แรงงั้นว่า จบแล้ว
えへん、
เนี่ย
楽勝だったぜ。
หมู
この空をかける白鉄ちび。
หมูนาชนะเป็นของฉัน
ちびすけ最高。
อืม ก็ไม่ยากนี่หว่าเออ
おお、すげえぜ。才能あんじゃねえか。ご褒美に後で卵焼きをおごってやる。
โอเคเดี๋ยวเลี้ยงเอ็กโลจานหนึ่ง ไพบอนแจ๋งแจ๋ว
花門玉将、
ถ้าไม่ทับจะดันแพ้คนมือใหม่ซะได้
僕が新米に負けるなんて、
แกจะสู้หน้านายต่อไปได้ยังไง
君に合わせるか。
平気さ、気にしないでいい。
เอาหน่าใจเย็นก่อน ดูท่ากำลังสนับสนุนฝั่งนั้นไม่ใช่คนธรรมดา
相手の助っ人はただものじゃないようだ。
พวกเราก็ควรบอกให้ทหารคนอื่นเตรียมตัวสวมเกราะ
俺たちも他の武将を出陣させないとな。
เข้าสนามรบได้แล้ว
真剣虫相撲大棋王。
ราชายอดเซียนบรมแมลงไม่คิดเลยนะว่านายจะหากำลังพลที่มั่นคงและน่าเชื่อถือในเวลาอันสั้น
まさかこんな短時間で頼もしい闘志を見つけ出し、本日これから毎日、
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะส่งพลทหารมาบุกสนามนายวันละคน
こちらは1 名の武将をお前たちの本陣に送る。最後まで持ちこたえてくれよ。
อยู่ถึงที่สุดท้าย
でないと、
ไม่งั้น
お前ら荒滝派は
สารท้าประลองของพวก
虫相撲界の笑い物になるんだからな。
แก๊งนาย จะกลายเป็นเรื่องตลกในวงการประลองแมลงได้นะ
おいおい、行っちまったぞ。いきなり現れたかと思ったら急に消えやがって。
จู่ๆก็โผล่มาแล้วก็หนีไปเฉย
しかも
ยังปากแจ๋วใส่อีกนะหัวร้อนชะมัด
大口まで叩いていきやがった。
あいつらの話だと、花門玉将は何人かの部下と戦わせるつもりみたいだな。
แม่ทัพจะส่งลูกน้องมาหาเราอีก
そういうこった。
อืม
どうやら極意堂々、まあ雰囲気を盛り上げること。さっきは空飛ぶ
อืม
<coughs> まだ虫相撲の駆け出しだった頃。
まさか牛使い野郎も虫相撲。
当時親分はボロ。
でも
อืม
敗れたからこそ白鉄ちびすけ様の虫相撲をする勇姿に。
そこはどうだっていいんだ。真剣虫相撲大棋王、空をかける白鉄ちびすけ、
อ้าวด้านเราไปเป็นมือซ้ายแข้งขวาของอิโตะซะงั้น <laughs> เราสมควรร่วมใจสามัคคีเป็นหนึ่งต่อกรแม่ทัพฮานาคาโดะ
そして器用の右腕旅人。俺たち3人で力を合わせて花門玉将とその手下どもをぶっ倒してやろうぜ。
กับพรรคพวกร่วมกัน
それぞれの相手と戦う前に
ก่อนจะรับมือคู่ต่อสู้แต่ละคน
まず先に戦略を話し合うんだ。
พวกเราต้องมาวางแผนกลยุทธ์กันก่อน
俺たちの白星が相手より多くなればなるほど花門玉
ขอแค่จำนวนครั้งที่ชนะมีมากกว่าอีกฝ่าย
なんだか本題入る。でもさっきの戦いはなかなか良かったな。
มันก็ไม่เลวนะ แถมยัง
牛使い野郎を手伝って相手に勝てば2 ヶ月もラーメンが食える
ช่วยเจ้าเลี้ยงวัวเอาชนะอีกด้วย แถมยังมีราเมงเลี้ยงตลอด2 เดือนรออยู่อีก
ぞ。ここは気を引き締めて。
อยากโชว์บ้างแล้วอ่ะ แต่นี้ก็เข้าท่าสิ
そうこなくちゃな。
ขอแค่ฟังคำสั่ง
俺様の指揮に従って全力で戦えば
การจากฉันให้ดีทุ่มเทสุดกำลังในการประลอง
必ずやあの花門玉将を打ちのめすことがで。
รับรองว่าเจ้าไม่ทำฮานาคาโดะจะต้องแพ้แน่นอน โอเค เด็กคนนี้ใคร หัวการค้าบ้าคลั่ง อ๋อ ไอเด็กที่มันจะส่งมาสู้ใช่ไหม
荒滝派、対決しに来たよ。
หนูมาไฟกับพวกพี่แล้ว นี่ไง
なんだ花門玉将のやつ、
ส่งเด็กน้อย
また子供と人手不足だからって
ออกศึกแล้วเหรอ คงไม่ใช่ว่าคนไม่พอเลยคิดว่าการต่อกรกับพวกเราแบบขอไปที
適当にごまかしたりしてねえよな。
あんたはどうでもいい。
พี่เป็นตัวละครไม่สำคัญสินะ โอ้โห
キャッキャと騒ぐやつは大体雑魚だから。
ปกติคนโวกเวกโวยวายมักจะเป็นตัวประกอบ จี๊ดเลย
この金髪のお姉ちゃんからは
ส่วนพี่ผู้บอลคนนี้สงบมาก
つわものの風格がにじみ出てる。
มีกลิ่นอายของผู้แข็งแกร่ง
彼女こそが
พี่คนนี้คือหัวหน้าแก๊งเหรอ
あんたたち荒滝派の親分でしょ。
ไม่ใช่แล้วนางหนู
にひひ、
เธอมีสายตาที่ลับแหลมไปบ่อยเลยนี่นา
お前見る目あるな。
ああ、
เคยพูดบ้าอะไร
何ば。俺様のダチコは
เพื่อนรักของฉันแกร่งๆไม่มีใครสู้ได้ก็จริงแต่คราวนี้
確かに強えが、今回は荒滝屋の助っ人だ。
เจ้านี่มาเป็นกำลังสนับสนุนของแก๊งเราก็เท่านั้น
荒滝屋の名が示しているように、親分はいつだってこの荒滝一斗様だぜ。
ขอยืมตำแหน่งหัวหน้าสัก2-3วันไม่ได้เลยไง
そうだな。
นั่นสินะ
荒滝派の実力はひとまず置いとくとして、
ช่างเรื่องความสามารถของแก๊งไปก่อนละกัน ความรู้สึกของการเป็นลูกพี่จะเป็นยังไงกันนะฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน
親分って一体どんな気分なんだ？もしオイラたちの願いを聞き入れてくれたら、
ถ้านายโอเคแล้วก็ รากิไพมอนแค่3 วัน
オイラも荒滝かっこ見か限定パイモンとか
หรือไม่ก็ไพมอนหัวหน้าแก๊ง ก็ได้นะ
荒滝。
おいおいおい、おめえら
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
相手に振り回されんな。
พวกเธอสองคน ได้โดนคู่ต่อสู้
こいつは明らかに仲間割れさせようとしてるだろ。
พาออกทะเลสิ เด็กคนนี้คิดจะยุแยงพวกเราเหรอ
これは俺様がお前の親分に勝ったら
รอฉันเอาชนะฝ่ายตรงข้ามมาแน่ก่อนเถอะ
今の言葉を後悔して慌てて取り消すことになるだろうぜ。
จากนั้นยายเด็กนี่ต้องเสียใจกับประโยคที่พูดออกมาแน่นอน
諦めなさい。
แต่ยังไงก็ช่างหนูไม่สนใจ
あんたたち荒滝派の事情なんて
เรื่องภายในของแก๊งหรอกนะ
私の知ったことじゃないから。
หนูก็แค่มาไฟกับศัตรูที่แข็งแกร่ง
私はただお姉ちゃんの虫相撲の腕、
หนูขอดูความสามารถประลองของพี่สาวคนนี้ก่อนละกัน
私に見せてちょうだい。
มาเลยนางหนู 2ดาว มา โอ้คราวนี้สีทองเว้ย
虫相撲なんてお前なら余裕だろう。
อุ้ย
そうだダチコ、
โอ้เด็กคนนี้เอาเรื่องนี่หว่า
俺様と白鉄ちびすけが教えたコツを思い出せ。隙を見てこいつを打ち負かしてやれ。
寝言は夢の中で言いなさい。逃げる機会なんて与えないよ。
เดี๋ยวนะ ชาร์จ สวนดิ ลืมเดินออก อ้าวจบแล้วอ่ะ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แฮะ ดูของรางวัลสิ โอเควันแรกผ่านละ ก็เดี๋ยวไปเล่นอีกระดับหนึ่ง ระดับ3คุ้มข้าง มา อุ๊ย โดนสวน เอ้ยได้ เออ โหโดน damage คุย เฮ้ย อ้าว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รอให้มันเข้ามา3 2 1นี่ก็พอได้อยู่นี่หว่า ตาแรกประเมิน สูงไว้เอ้า โอเคชนะละ ตาแรกรีบไปหน่อย รับของรางวัล โอเควันแรกจบแล้ว นะครับก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับก็แค่อากาศจังหวะให้มันดี ในการชาร์จนะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปเลย ขอบคุณทุกคนที่เขารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ